ขอเจริญพร และก็ ขอสวัสดีปีใหม่ไทยถึง ญาติโยมทุกๆท่าน ที่อยู่ที่เมืองไทย เมืองสิงคโปร์ เมืองอังกฤษเมืองสหรัฐ ทวีปยุโรป ในประเทศในทวีปยุโรปเหมือนกับประเทศเซอร์เบีย แล้วก็ประเทศฮังการี นะ ขอสวัสดี ถึงญาติโยมทุกๆท่านที่รู้จักอาตมา พระ อาจารย์ ดร.คำหมาย ธัมมสามิหรือว่าไม่รู้จัก อาตมา ขอถือโอกาสนี้ แล้วก็ ขออวยพรพระรัตนตรัยให้ญาติโยมทุกๆท่านอยู่รอดปลอดภัย มีอายุยืนยาว และก็มีสติปัญญาสามารถ แก้ไขปัญหาที่มาจาก โควิด-19 ไวรัส 19 ที่ ประชากรทั่วโลกกำลังเจอกันอยู่ สงกรานต์ปีใหม่ปีนี้นะ มันไม่ปกติ เพราะว่า มันไม่สนุกสนานเหมือนที่ผ่านมาทุกปี เพราะว่าทั้งโลกนะเรากำลังเจอปัญหา ไวรัสโควิด-19 แล้วก็ต่างคน ต่าง ต้องมีระเบียบวินัย ทำตามคำสั่งของ เจ้าหน้าที่ แล้วก็คำแนะนำของ กระทรวงสาธารณสุข แต่ก็คุณหมอ หลายท่าน เพราะฉะนั้นนะ เหมือนว่าจะไปกราบ ผู้ใหญ่ จะไปส่งน้ำพระ ที่วัด ก็ไม่ได้ จะไปทำบุญหรือว่าจะไป holiday จะปาร์ตี้กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นชีวิตนะมันเปลี่ยนแปลงไปหมด ในเวลา เดือนสองเดือนนี้ อันนี้อาจจะยังไม่สิ้นสุดนะ อาจจะต้องอยู่แบบนี้ไปอีก ไม่ทราบ หลายอาทิตย์ไม่ทราบกี่อาทิตย์ไม่ทราบกี่เดือน เพราะฉะนั้น สงกรานต์ปีนี้นะสงกรานต์ปีใหม่ปีนี้ มันไม่ปกติแต่สิ่งที่ไม่ปกตินี้ มนุษย์ของเราหรือว่าคนไทยเราเคยเจอมาแล้ว เราลองคิดถึงลองระนึก ย้อน กลับไประลึกถึงสงครามที่สอง หลายปีเหมือนกันนะ ไม่ใช่หลายเดือน หลายปี สงกรานต์ต้องเป็นแบบนั้น บางคนอยู่ที่บ้านไม่ได้อีกต้องหนีสงคราม บางคนหนีรอดบางคนหนีไม่รอด หลายปี หลายปี 3-4 ปี เพราะฉะนั้น <coughs> ทุกครั้งที่มีโรคระบาดหรือว่ามีสงครามโลกแบบนี้ ที่ทุกคน ต้องได้รับผลกระทบแบบนี้ เราต้องไม่ลืมคำสอนพระพุทธเจ้า พระองค์สอนก็คือ ต้องมีจิตกรุณา การุญยาจิตตังอุปัฏฐเปตวา คือ ใน <coughs> คำนำของพระรัตนสุต ที่เราสวดกันทุกวัน การุญยาจิตตังนะก่อนเราสวดรัตนสุตก่อนเราอวยพร เราจะต้องมีอะไรการุญยาจิตตังก็ต้องมีจิตกรุณา จิตกรุณาคืออะไรจิตกรุณาก็คือจิตที่คิดถึง ปัญหา และอุปสรรคที่คนอื่นกำลังเจอ เพื่อนบ้านเรา ที่อยู่ที่บ้านก็คือ ไม่ได้คิดแต่ พ่อตัวเองนะ คิดเพื่อครอบครัวเราว่าเขาก็จะต้องหงุดหงิดเหมือนเราเพราะว่าไปไหนมาไหนไม่ได้ แล้วก็บางคนก็ดูทีวีหรือว่า อ่านข่าวทางไลน์ ทางเฟซทาง Twitter อยู่ทั้งวัน เหมือนกับว่า สมองก็ได้รับข่าว ที่เป็นด้านลบอยู่ตลอด เกี่ยวกับเรื่องอันตรายอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น จิต สุขภาพของจิตไม่ค่อยแข็งแรง ถ้าเราคิดถึงคนเหล่านั้น นะกรุณาจิตของเรา จะเกิดขึ้นมาเราจะคิดทันทีว่า จะช่วยเขาได้ยังไง เพื่อจะให้เขา ระบายจิตระบายใจเขาได้ผ่อนคลายได้ทำยังไง อาจจะร่วมกันทำอาหารบ้าง นะ ร่วมกันทำขนมบ้าง พูดถึงสิ่งที่ดีๆที่เป็นด้านบวกที่เราเคยทำมาในอดีตบ้าง เรื่องคนอื่นบ้าง นะพูดถึงว่าในเวลา50ปีในเวลา100ปี นะประเทศไทยคนไทย เจริญเติบโตมาถึงแค่ไหน เจริญเยอะเลย ถ้าไปคิดถึงสิ่งที่ดีๆเหล่านี้นะมันจะให้กำลังใจมันจะทำให้เราทุกคนอุ่นใจ ทำให้ทุกคนอุ่นใจ เพราะฉะนั้น การุญยาจิตตังก็คือจิตกรุณาจิตที่มีกรุณา กรุณาแปลว่า compassionate mind ภาษาอังกฤษ นะ ทางนักวิทยาศาสตร์ กับทางพุทธศาสนาร่วมกันศึกษา เรื่องกรุณา มีหนังสือที่มาวิทยาลัยออกซฟอร์ด พิมพ์ออกมาเรียกว่า The Oxford Handbook of Compassion Science เป็นคู่มือเกี่ยวกับ วิทยากรุณา Compassion Science เขาบอกว่า บุคคลที่มีกรุณานะ ถ้าจิตเรามีกรุณา มันจะไปกระตุ้นสมองข้างหน้าสมองด้านหน้า prefrontal cortex hippocampus insula anterior cingulate cortex จุดเหล่านั้นมันจะทำให้ สมองด้านหน้าจุดเหล่านั้นนะ จุดเหล่านั้นที่มีที่สมองข้างหน้าทำให้มันแข็งแรง แล้วก็ทำให้ฮอร์โมนที่ดีๆ เกิดขึ้น ฮอร์โมนเหมือนกับ ออกซิโทซินเอนโดรฟิน นั่นนี่ อันนี้ต้องมาจากกรุณา ต้องมาจากเมตตา แต่ถ้าเราหงุดหงิดถ้าเราเครียดนะ เครียดเพราะว่าอยากจะไปไหนมาไหนไม่ได้ อยากจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเรา มีแต่ คิดเรื่องตัวเอง คิดเพื่อตัวเองไม่ได้คิดเพื่อคนอื่น เราแม้แต่มองว่าอยากจะทำอันนี้กูก็ทำไม่ได้อยากจะไปนี่กูก็ไปไม่ได้ เป็น ตัวกูของกูไปทางนั้น ถ้าอย่างนั้น ฮอร์โมนที่จะเกิดขึ้นมาเขาเรียกว่าคอร์ติซอล มันทำให้เครียดนะ ทำให้เครียดแล้วก็ทำให้ภูมิต้านทาน ที่เรียกว่า immunity ภูมิต้านทานของเรา ไม่ทำงาน มันไปปิดบังภูมิต้านทานของเรา เพราะฉะนั้นกรุณา จิตกรุณาอันนี้สำคัญนะสำคัญสำหรับสุขภาพตัวเองสำคัญสำหรับ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในครอบครัวแล้วก็ ในสังคมด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นเพราะว่าช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่เครียดมากมันไม่ใช่เครียดคนเดียวไม่ใช่ครอบครัวเดียว ไม่ใช่แค่กระทรวงเดียวไม่ใช่แค่บริษัทเดียวไม่ใช่แค่ประเทศเดียว มันเครียดกันไปทั้งหมด เครียดไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะที่จะเสียอารมณ์มันมีโอกาสสูงมาก เสียอารมณ์กับตัวเองเสียอารมณ์กับครอบครัวเสียอารมณ์กับ <coughs> สิ่งที่เราเห็น ในเฟซในอะไรเสียอารมณ์กับ คนนั้นคนนี้ตัดสินใจ ช่วงนี้มันจะต้องมีตัดสินใจผิดบ้าง ต้องมีทุกประเทศทุกองค์กร จะต้องมี อันนี้เราจะต้องมีจิตกรุณา นะกรุณาจิตแล้วก็ เข้าใจกันเห็นอกเห็นใจกัน ถ้ามีความเห็นอกเห็นใจที่เราเรียกว่า กรุณาจิต อันนี้แหละที่จะทำให้ รัตนสูตรนะ มีอานิสงส์ยิ่งขึ้น แล้วก็รัตนสูตรที่เรา สวด ช่วงมีระบาดแบบนี้นะ ที่เราสวดมนต์นี้ รัตนสูตรแปลว่าอะไรแปลว่าที่โอเคพระพุทธเจ้าสอนให้พระอานนท์ พระอานนท์คิดถึงเรื่องปัญหาของ คน ชาวเวสาลีเมืองเวสาลี แล้วก็พระพุทธเจ้ากับพระอานนท์ ไปเมืองเวสาลีเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าเอ็นดู เพราะว่าสงสารเพราะว่าเห็นใจเห็นอกเห็นใจของ คนชาวเวสาลีที่กำลัง เจอโรคระบาด ตายกันเยอะเพราะฉะนั้น เวลาเจ้าหน้าที่เข้ามานิมนต์พระองค์ก็ทรงเสด็จ และก็สอนให้ พระอานนท์ สวดพระรัตนสูตรจริงๆที่สวดอันนี้นะ เดี๋ยวนี้เราใช้ คำว่าสวดหรือว่าสาธยาย จริงๆมันเป็นการระลึก เป็นการทำสมาธิแบบหนึ่งที่เรียกว่า อนุสติ พุทธานุสติระลึกถึงบุญคุณของพระพุทธเจ้า ยังกินจีวิตตังอิทาวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะ อิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุอันนี้เป็นที่พระอานนท์ระลึกถึงบุญคุณของ พระพุทธองค์ คำหมายแปลว่า คำแปลแปลว่า สิ่งที่มีคุณค่าที่เราเรียกว่ารัตนะ เหมือนเงินเหมือนทองเหมือนเพชร เหมือนบ้านเหมือนรถ แพงๆอันนี้นะที่เรานิยมกันมากชอบกันมาก มีแล้วภูมิใจมาก มั่นใจมาก สิ่งที่เราเรียกว่ารัตนะแบบนี้เพราะว่ามันหายากแต่สิ่งที่หายาก ทั้งหลายเหล่านี้นะ ไม่มี อันใดที่หายาก เหมือนพุทธรัตนะเหมือนพระพุทธเจ้า พันปีหมื่นปี องค์หนึ่งก็ไม่มี ช่วงที่มี ก็ไม่ใช่ ทุกคนนะที่จะมีสติปัญญา รู้คุณค่าของพระองค์ได้ เพราะฉะนั้น พุทธรัตนะ ซึ่งเป็นรัตนะซึ่งเป็น สิ่งของ ที่มีคุณค่ามากที่สุดไม่มีอะไรที่จะมาเท่าเทียมคุณค่าของ พุทธรัตนะได้ อันนี้เป็นที่พระอานนท์ ระลึกถึงบุญคุณของพระพุทธเจ้าที่เราเรียกว่าพุทธานุสติ เป็น meditation เป็นการทำสมาธิแบบหนึ่ง ที่ ไประลึกถึงบุญคุณของพระพุทธคุณก็เพราะอะไร ที่หนึ่งเพราะว่าสงสาร คนที่กำลังเจอปัญหา เจอโรคระบาดที่หนึ่งที่สองเพราะว่าตัวเอง มีสติปัญญามีศรัทธา พอ สูงนะ สูงมากพอสมควร ที่จะเข้าใจคุณค่าของพระพุทธเจ้าของพุทธรัตนะ ถ้าสติปัญญาและก็ศรัทธาไม่เพียงพอ ไม่แน่นหนา เราสวดรัตนสูตร อานิสงส์มันก็คงไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ที่เรา ต้อนรับปีใหม่สงกรานต์นะปีใหม่ไทยนี้ ขอให้ต้อนรับด้วย กรุณาจิต ขอให้ต้อนรับด้วยพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ แต่พูดแบบง่ายๆ ขอให้ต้อนรับด้วย ความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจ ที่คนอื่นก็เจอปัญหา ถ้าเรามี จิตหรือว่า mindset ที่มาจากกรุณาที่มาจากสติปัญญาแบบนี้ ปีใหม่นี้นะมันจะใหม่จริงๆมันจะให้เรามันจะนำความหวัง มาให้เราทุกคน ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะอยู่ในอดีต ทุกครั้งที่เรานินทากัน เราคิดถึง การกระทำในอดีตแล้วก็นินทากัน ทุกครั้งที่เราบ่น เราก็ไปคิดถึง การกระทำของเราแล้วของคนอื่นการตัดสินใจของคนอื่นในอดีต แล้วก็เราบ่น เรานินทา เราโมโห เราไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรปัจจุบันคือความทุกข์ที่เกี่ยวเนื่องกับโรคระบาดโควิด -19 ความทุกข์ อันนี้เป็นปัจจุบัน ที่ทุกคนกำลังทุกข์อยู่บางคนทุกข์จิตบางคนทุกข์เงินทอง บางคนทุกข์ร่างกายทางสุขภาพบางคน ทุกข์เพราะว่า <coughs> จะต้องตัดสินใจ มีความเครียดมาก บางคนเครียดเพราะว่าจะต้องออกไปทำงาน เพราะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเป็น นายตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่กระทรวง หยุดไม่ได้ จะต้องดูแลประเทศจะต้องดูแล ประชาชน คือความเครียด มีทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราไปนึกถึงความเครียดของคนอื่น และก็เห็นอกเห็นใจ กันอาตมาคิดว่า ปีใหม่ปีนี้ มันยังมีมงคลเต็มไปด้วยสิริมงคล สำหรับคนไทยทุกคน อาตมา <coughs> ขออำนาจพระรัตนตรัย คุ้มครองปกป้อง คนไทยทุกๆคนญาติโยมทุกๆคน ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มี <coughs> น้ำใจ มีกรุณาจิตซึ่งกันและกันดูแลกันรักษากัน แล้วก็ช่วยกัน แก้ไขปัญหาแล้วก็หลุดพ้นปัญหาที่กำลังเจออยู่นี้ ขอเจริญพรทุกๆท่าน